สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรสหายพี่พี่น้องๆทั้งหลายนะครับผมน้ำหมอมพูดคุยเรื่องแวดวงสองล้อเครื่องนะครับผมสารพันสาระนะครับปกิณกะทั่วไปนะครับผมทั้งรถเก่าทั้งรถใหม่ทั้งปัจจุบันทั้งอดีตทั้งอนาคตก็ว่ากันไปเนาะคุยกันตามภาษาคุยกันแบบพี่ๆน้องๆครับผม คุยกันง่ายๆนะครับผมวันนี้จะมาคุยถึงรถเครื่องอีกสองรุ่นนะครับเป็น automatic นะครับผมทั้งสองรุ่นขนาดผมถือว่าเป็นขนาดกลางนะครับผมยังไม่ได้เป็นขนาดใหญ่บิ๊กไบค์หรือไม่ใช่เป็นขนาดเล็กก็จัดว่าเป็นขนาดกลาง middleweight เนาะคือ Forza สามร้อยห้าสิบ จากค่ายปีกนกและ XMAX สามร้อย จากค่ายส้อมเสียงนะครับผมรถทั้งสองรุ่นนี้เป็นม้าศึกจากค่ายซามูไรเหมือนกันนะครับแต่อยู่คนละขั้วคนละแบรนด์คนละยี่ห้อนั่นแหละครับและถือว่าเป็นมวยที่ที่ ที่เป็นคู่ชกกันอย่างสมน้ำสมเนื้อก็พอถูไถกันฟัดกันได้ครับผมทั้งสองรุ่นนะครับผมถึงแม้ว่า Forza จะเป็นสามร้อยห้าสิบแต่ XMAX นี่ก็สามร้อยนะครับผมทั้งสองคันนี้เป็นคนละสไตล์เนาะผมว่าถ้า Forza สามร้อยห้าสิบ สไตล์แบบเน้นความสะดวกสบายในการนั่งขับขี่ส่วน XMAX นั่นก็เน้นเรื่องสมรรถนะนะครับดูดูสไตล์ของรถดูรูปแบบของรถนั่นแหละครับผมและผมไม่ได้มาเปรียบเทียบว่าจะเลือกคันไหนดีรุ่นไหนดีมันดีกว่ากันยังไงยังจะไม่ได้พูดถึงเรื่องเหล่านี้นะครับแต่ก็จะพูดถึง trick เล็กๆน้อยๆบางแง่มุมนะครับผมทั้งสองคันนี้เป็นสกูตเตอร์นะครับที่มีระบบขับเคลื่อนแบบสายพานสายสายพานเครื่องยนต์ระบบ automatic เช่นเดียวกันนะครับผมคือถ้าผมเลือก Forza ผมก็จะไม่มอง XMAX แล้วครับและถ้าเลือก XMAX ผมก็จะไม่มอง Forza ด้วยเช่นกันแล้วมันอะไรยังไงแบบไหนเนี่ยนั่นนะสิผมจะเอามาพูดทำเกลืออะไรล่ะถ้าผมคิดเช่นนั้นเนี่ยหลายคนคงคิดว่าผมอย่างนี้ครับผมคิดว่าหลายคนก็ลังเลว่าจะเอารุ่นไหนดีใช่ไหมบางคนอาจสายปีกนกและอีกบางคนอาจจะสายส้อมเสียงหลายคนเป็นแบบจงรักภักดีต่อแบรนด์ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากละครับแต่ถ้าไม่ใช่สาวกค่ายไหนเลยล่ะดันมาชอบม้าศึกทั้งสองรุ่นจะตัดสินใจกันยังไงก็อยู่ที่ตัวท่านเองต้องพิจารณากันนะครับชื่นชอบยังไงอะไรยังไงไปครับไปกับผมจะพาไปรู้จักเล็กๆน้อยๆกับสองรุ่นนี้ในบางจุดบางแง่มุมซึ่งคงไม่ต้องเจาะลึกอะไรให้มากความยาวสาวความยืดนะครับผมโดยทั้งหมดจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเองนะครับขอย้ำว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับส่วนใครจะเอาแบรนด์ไหนรุ่นใดนั้นก็เป็นเรื่องการที่ท่านต้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับมาดู Forza สามร้อยห้าสิบ ซึ่งอัปเกรดมาจากบล็อกสามร้อยเดิมนะครับโดยมี ซี ซี ปริมาตรกระบอกสูบเพิ่มมาอีกห้าสิบ ซี ซี นะครับการนี้สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันเป็นผลต่อจิตใจเพราะการที่ค่ายปีกนกอัพมาเป็นบล็อกสามร้อยห้าสิบนั้นแน่นอนว่ามันคือเกมยุทธทางการด้านการขายทางการตลาดแน่นอนว่ามันย่อมมีผลต่อผู้บริโภคด้านจิตใจเพราะค่ายปีกนกไม่ได้ขยับราคาค่าตัวให้หนีห่างจากบล็อกเดิมเท่าไหร่ แต่อย่างที่บอกครับมันมีผลทางด้านจิตวิทยามากกว่าพอสมควรเลยครับมากระดานนี้ของค่ายปีกนกเดินเกมค่อนข้างค่อนข้างเนียนนะครับผมแล้วถามว่า ซี ซี ที่เพิ่มมา ห้าสิบ ซี ซี นั้นมีผลทางด้านสมรรถนะไหมต้องตอบว่ามีแน่นอนนะครับจะมากจะน้อยนะมันอยู่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้ที่ขึ้นไปนั่งกุมบังเหียนมันเองแหละครับว่าจะกระเฮี้ยนกระหือรือแค่ไหนเช่นไรในการนั่งกุมบังเหียนม้าสายพันธุ์นี้คือ Forza สามร้อยห้าสิบนี่แหละครับส่วนมาดูทางค่ายส้อมเสียงมั่งในประเด็นนี้ยังไม่มีการอัปเกรดของบล็อกขุมพลังของ X-Max แต่ยังไงนะครับผมจึงอยู่ที่ สามร้อย ซีซี เหมือนเดิมแต่ค่ายนี้ยังเน้นเรื่องสมรรถนะของขุมพลังที่ชื่อ Blue Core นะว่ามันเหนือกว่าถ้ามองถึงสมรรถนะบนความเป็นสปอร์ตที่แฝงในร่างของสกูตเตอร์นั่นเองครับเห็นว่า X-Max นี่เน้นไปทางความเป็นสปอร์ตของเรื่องสมรรถนะนะครับผมส่วนตัวของผมแล้วผมมองว่า Forza นั้นเน้นไปในสไตล์ที่เรื่องของความสะดวกสบายในการนั่งขับขี่ในขณะที่ X-Max นั้นมาในสไตล์ที่ร้อนแรงด้านสมรรถนะซึ่งผมมองจากรูปแบบที่สไตล์การขับขี่ของผู้ user ทั่วไปบนท้องถนนนะครับผมและผู้เลือกรถทั้งสองรุ่นเองก็ก็พูดกันถึงเรื่องนี้มากประเด็นนี้มากคือ Forza นั้นมาในแนวของสะดวกสบายนุ่มๆสไตล์แบบนุ่มๆอะครับผมบายสบายส่วนสมรรถนะก็ต้องมอง X-Max หลายคนบอกอย่างนี้นะครับผมก็แล้วแต่ความชื่นชอบอะเนาะแล้วแต่ว่าใครจะเลือกอะไรยังไงจริงๆสอง สองรุ่นถึงสองคันนี่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นักพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีก็ก้าวทันกันอยู่แล้วครับผมตอนนี้ ทาง Honda ค่ายปีกนกนั้นก็จัดมาเป็น สามร้อยห้าสิบผมอัพมาอีก ห้าสิบ ซีซีเนาะส่วน X-Max ในอนาคตจะมีอัพหรือไม่ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็ไม่อยากจะคาดเดาเนาะเพราะว่าถ้าอย่างอัพมาเป็น สี่ร้อย อัพขึ้นไปนะครับปีหน้าจะต้องเป็นถือว่าเป็นเป็นเป็นประเภทบิ๊กไบค์ไปแล้วนะครับครับผมในปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงความจริงแล้วทั้งสองรุ่นนี้จัดอยู่ในกลุ่มของสกูตเตอร์ขนาดกลางนะครับไม่ใหญ่และก็ไม่เล็กและโดยส่วนตัวผมมองว่ามันต่างกันในรูปลักษณ์ในขณะที่แท้จริงจุดหมายปลายทางก็ไปยืนอยู่ที่จุดเดียวกันคือเป็นม้าศึกสำหรับใช้ในการเดินทาง Forza สามร้อยห้าสิบ นั้นเน้นความสะดวกสบายอย่างที่กล่าวมานะครับส่วน X-Max นั้นมุ่งไปเรื่องของสมรรถนะนะครับผมเรียกว่าเจาะใจวัยรุ่นมากกว่านะครับผมส่วนเหตุและผลเรื่องสมรรถนะส่วนตัวผมมองว่าทำไมค่ายปีกนกอัปเกรดขึ้นมาอีกสามห้าสิบอีกห้าสิบ ซีซีนั้นให้กับ Forza สามร้อยห้าสิบ จาก สามร้อย เป็น สามร้อยห้าสิบ นะครับผมผมคิดว่าในมุมมองผมนะก็เพื่อรักษาฐานลูกค้าเดิมและสร้างตัวเลือกกับลูกค้าหน้าใหม่ที่กำลังมองตาปีกนกโดยการอัพ ซีซี มาอีก ห้าสิบ ซีซี อย่างที่บอกนะครับเป็น สามร้อยห้าสิบ ซีซี ส่วนค่ายส้อมเสียงนั้นก็ยังคงเชื่อมั่นในขุมพลังของเครื่องยนต์ Blue Core นะครับบน X-Max สามร้อย ว่านั้นมันเพียงพอแล้วที่จะทะยานไปแบบเข้มข้นเรื่องพลังที่ท้าวัดใจกันได้ว่างั้นเถอะทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดในมุมมองส่วนตัวของผมที่ผมมองไปที่ม้าศึกสองรุ่นนี้ซึ่งผมเองก็คิดว่าในคลาสนี้บล็อก middleweight ขนาดนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นขนาดกลางถ้ามีการขยับ ซี ซี ไปอีกก็คง ไม่เกิน สี่ร้อย ซีซีสำหรับขนาดกลางนี่นะครับผมก็อย่างที่บอกนะฮะยังไงก็ไม่เกิน สี่ร้อยนะครับผมถ้าเกิน สี่ร้อย ก็เป็นอีกคลาสหนึ่งครับผมเพื่อที่รักษารักษาฐานกลุ่มลูกค้ารถขนาดเล็กมันจึงมันจึงไม่น่าเกินจะเกิน สี่ร้อย ซีซีนะครับถ้าอัพต่อไปเพราะปีหน้านั้นเองก็มีข่าวว่าใบขับขี่ของบิ๊กไบค์จะจะต้องแยกทำต่างหากคือรถ สี่ร้อย ซีซีขึ้นไปนะถือว่าเป็นกลุ่มของบิ๊กไบค์แล้วนะครับผมส่วนถ้ากลุ่มบิ๊กสกูตเตอร์จริงๆนี่ที่เด่นๆก็มีอีกหลายคันนะถ้าอยากเล่นรถอัพขึ้นไปตอนนี้ในตลาดก็มีของค่ายเอสทุ่งรังสีนะครับก็มีเบิร์กแมนสี่ร้อยนะครับผมและใบพัดฟ้าขาวเองก็มี ซี สี่ร้อย เอ็กซ์ หมายถึงในคลาสสี่ร้อยนะครับผมส่วนที่มากกว่าสี่ร้อยของก็ของค่ายใบพัดฟ้าขาว ซี หกห้าศูนย์ จี ที นะครับผมเรียกว่า ซี หกห้าศูนย์ จี ที รวมทั้งของค่ายซ่อมเสียงเองก็มี T-Max ห้าหกศูนย์ นะครับผมซึ่งเป็นเป็นถือว่าเป็นคลาสในของ Big Bike ด้วยกันในขณะที่ในขณะที่ค่ายปีกนกเองก็มี เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดร้อยห้าสิบ บล็อกอยู่ข้างบนเหมือนกันนะครับผมเห็นว่าในคลาสห้าร้อย หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมก็ยังมีเป็นตัวเลือกที่ให้เลือกอยู่นะครับรวมทั้ง Burgman สี่ร้อย ของค่าย S นะครับก็อย่างที่บอกมาทั้งทั้งสี่รุ่นถ้าใครมองรถขนาดบิ๊กไบค์ขึ้นไปก็น่าจะมองไม่มองมองของค่ายที่ผมพูดมานะครับคือของค่ายใบพัดฟ้าขาวมี ซี สี่ร้อย เอ็กซ์ แล้วก็แล้วก็ ซี หกห้าศูนย์ จี ที นะครับผมค่าย S ก็ Burgman สี่ร้อย นะครับผมส่วนค่ายซ่อมเสียงก็มี T-Max ห้าหกศูนย์ ค่ายปีกนกมี เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผมถ้ามองกันจริงๆและ เอ็กซ์ เอ ดี วี ค่อนข้างจะมีข้อแตกต่างที่มากกว่านะครับผมวันนี้จะยังไม่พูดถึงเดี๋ยวไว้พูดถึงในตอนต่อๆไปนะครับผมนี่เป็นมุมมองในส่วนตัวของผมเองไม่ได้มองเรื่องค่าตัวนะครับผมที่แตกต่างกันระหว่าง Forza กับ X-Max Forza สามร้อยห้าสิบ กับ X-Max สามร้อย ผมจะไม่มองเรื่องราคาค่าตัวซึ่งก็ห่างกันพันกว่าบาทไม่เกิน สองพัน นะครับประมาณนี้ส่วนใครจะเลือกรุ่นไหนแบรนด์ใดนั่นก็อยู่ที่ใจของท่านเองนะครับผมการตัดสินใจของแต่ละคนที่ต้องเลือกตัดสินใจเอาเองนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านขับขี่อย่างมีความสุขเดินทางเที่ยวที่ไหนแห่งหนใดก็เก็บเกี่ยวเรื่องราวระหว่างทางไปด้วยนะครับอย่ามุ่งไปถึงแค่ปลายทางนะครับเพราะบางทีความสวยงามอะไรต่างๆอาจซุกซ่อนอยู่ระหว่างเส้นทางนะครับมองไปขับไปมองไปบีบผ่อนมือผ่อนจากคันเร่งลงอีกสักน้อยและท่านจะถึงปลายทางอย่างสะดวกและปลอดภัยพร้อมเก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทางไปด้วยนะครับผมสวัสดีปีใหม่ขอให้ท่านทุกท่านขับขี่อย่างปลอดภัยและมีความสุขม้าศึกท่านเลือกนะครับโชคดีในการขับขี่และปลอดภัยในทุกเส้นทางครับผมสวัสดีครับติดตามเรื่องราวต่างๆของผมทั้งทางพอดแคสต์และบล็อกเกอร์แล้วก็ YouTube นะครับผมในชื่อของ MOTOBIKE SOLO THAILAND นะครับผม by น้ำมอมเวนะครับผมสวัสดีครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมในทุกช่องทางนะครับผมสวัสดีครับ